เรามาคุยกันเรื่อง GameStop ดีกว่า คนอ่านข่าวกันแล้วมั้งผมขอเล่าประสบการณ์จากมุมมองของผมแล้วกัน อันดับแรก disclaimer ผมไม่ใช่ expert ด้านการลงทุน ผมก็งูงูปลาปลา ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไป คอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะซ่อนคอมเมนต์ <laughs> ทำไมเราเป็นคนขี้แสอย่างนี้ คือผมไม่รู้เรื่องการลงทุนมาก ผมงูงูปลาปลานะ การลงทุนของผมก็แบบระดับแบบแมงเม่าแหละ เวลาผมพูดศัพท์ financial อะไรมันผิดก็ก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับ คือผมเนี่ยลงทุนมี account Robinhood นั่นแหละ มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ผมเคยเล่าให้ฟังบ้างแล้วนะครับ ผมซื้อหุ้น เอ เอ็ม ดี ตั้งแต่ราคา สิบ เหรียญ ผมซื้อหุ้น Nvidia ตั้งแต่ราคา สี่สิบ มั้งป่ะหรือประมาณ เจ็ดสิบ แต่เงินเงินที่ผมลงมันหลักหมื่นเลยนะ คือผมแค่แบบอยากลองเฮ้ยลงทุนเป็นยังไงดีวะ ก็แบบว่าไอ้แค่เงินเก็บนักศึกษาจนๆ ใช่ไหมครับ ก็ก็ไม่มีเงินผมก็ค่อยๆซื้อไปก็แบบเก็บประสบการณ์อะไรเงี้ยผมก็ซื้อหุ้นตัวที่ผมเข้าใจ อย่างเช่นแบบผมเห็นอะไร Square Square เนี่ยเป็นแบบเป็นแบบแอปจ่ายเงินกับ iPad อ่ะ ผมเริ่มเห็นแบบว่าร้านกาแฟหรือร้านขนมที่ผมเข้าทุกร้านนี่แม่งใช้หมดเลยเว้ย ผมก็แบบเจ็ดเท่ซื้อหุ้นไว้ดีกว่า ผมซื้อ Square ตอนมันราคาประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ไปไปมามา ร้อยกว่าเหรียญเว้ย เพื่อนเพื่อนเรียกผมว่าศาสดา เออเพื่อนผมเรียกผมว่าศาสดา แห่งการลงทุน เพราะว่าผมซื้อหุ้นตัวไหนแม่งกำไร สอง เท่าอย่างต่ำแต่ก็คือซื้อกันแบบว่าเด็กน้อยซื้อกันนะครับ ระดับพันเหรียญประมาณ สามสี่หมื่นบาทไม่เกินนี้นะ ผมซื้อ สามสี่หมื่นบาท แต่แต่แต่พอร์ตผมแม่งงอกมาเป็นแสนเลยนะ เพราะว่าผมซื้อหุ้นแบบ strong strong you know ก็ซื้อมาตั้งแต่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด พอมันโควิดมาผมก็เลิกซื้อหุ้นเลย เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวตลาดหุ้นมันจะ crash ใช่ไหมครับ crash ไปช่วงหนึ่งแต่มันขึ้นมาแรงกว่าเดิมอีกเย็ดเด้ทำไมกูไม่รู้อะไรช่างมันเถอะครับ คือผมไม่ได้สนใจวงการหุ้นมานาน เพราะว่าโควิดนะ หลังๆมาผมก็พอเห็นหุ้นมันขึ้นไปปุ๊บผมก็เอออ่ะเดี๋ยวซื้อเก็บไว้ ค่อยๆซื้อเก็บตอนนี้ผมก็จะเป็นแบบว่าแบ่งเงินเดือนส่วนหนึ่งซื้อหุ้นทุก ๆ เดือนนะครับหุ้นอะไรที่เราชอบก็ซื้อซื้อ อี ที เอฟ ซื้อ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 อะไรอย่างนี้อ่ะ background จบไป เมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนเพื่อนผม roommate ผมสตีเวนถ้าจำได้คือคนที่มันจะเอาใบปริญญาผมไปเผาอ่ะมันก็ทักมาบอกว่า เฮ้ย Wall Street Bet มีเรื่อง อ่ะ Wall Street Bet มีเรื่องอะไรวะ ผมเนี่ยอยู่ Wall Street Bet มาตั้งแต่ระดับ สองแสนมั้ง Wall Street Bet ทั้งทรัพย์เลยเย็ดโด ซื้อ GameStop หมดเลย ผมก็อ่ะ ฮ่าสนุกตลกดี เออเว้ยไอ้เหี้ยแม่งบ้าวะ วางมือถือช่างแม่งผมก็ไม่ได้สนใจตลาดพวกนี้เลย ก็เห็นในข่าวผ่านๆว่าแบบเฮ้ย GameStop แม่งราคาขึ้นนะจนกระทั่งวันนั้นอ่ะที่มันเป็นข่าวใหญ่ตึ้มขึ้นมาเลยว่าแบบ GameStop ทำลายเศรษฐี hedge fund Wall Street ทำขาดทุนไป ห้า billion ก็คือ ห้าพัน ล้าน เอ้ย เฮ้ยเอวี่ก็ทักมา เลวีออฟไททันพี่อาร์มตามข่าวไหมคะ พี่อาร์มเล่าให้น้องฟังหน่อย กูซึ่งไม่ได้ตามข่าว อ๋อพอดีเห็นมันผ่านมาหลายวันแล้วก็เลยเข้าไปอ่านดูเจ็ดเจ้าทุกคนครับ มันเป็นเรื่อง Cinderella Story มากๆ ผมจะเล่าให้ฟังจากมุมมองของผมถูกผิดไม่รู้เอามันไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เห็นต่างอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ <laughs> ผมรู้ว่า short sell คืออะไร รู้เพราะว่าอะไร ผมดู Wolf of Wall Street มา ดู Wolf of Wall Street เอ้ยไม่ใช่ ดูดู The Big Short มา แล้วกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Financial ทันทีใส่แว่น Short sell อย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรว่าอ่านมาอ่านเชดโด เรื่องมันเป็นอย่างงี้ป่ะ ก่อนหน้านี้สักปี สอง ปีก่อนเนี่ยนะครับ พวก hedge fund hedge fund คืออะไร คือพวกกองทุนนี่แหละ พวกคนดูแลกองทุนเนาะ ก็คือเอาเงินของคนอื่นที่มาซื้อกองทุนไว้เพื่อการลงทุน แล้วก็จะมีเอ่อ manager fund manager เนี่ย ก็จะเป็นคนที่เอาเงินพวกนี้ไปลงทุนให้มันงอกเงยใช่ไหมครับ เป็นเรื่องปกติของกองทุนเป็น financial asset ตัวหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็ควรจะซื้อไว้นะครับกองทุน แล้วก็หา fund manager เก่งๆ เพราะว่าคุณลงทุนไปร้อยหนึ่งบางทีเงินคุณมันอาจจะงอกโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร hedge fund พวกนี้เนี่ยก็เห็นว่า อ่า GameStop แม่งเป็นร้านค้า เดี๋ยวนี้เขาซื้อออนไลน์กันแล้ว GameStop ใครเข้า GameStop ซึ่งเอาจริงๆก็คือไอ้เหี้ยเรื่องจริงว่ะ คนเข้า GameStop น้อยมากแล้วนะเขาโหลดดิจิตอลกันเขาสั่ง Amazon คือเขาไม่ต้องไป GameStop แล้วอะแต่ว่า GameStop เนี่ยเว้ยมันเป็นร้านที่โตขึ้นมากับรุ่นคนอายุประมาณกูอะคือแบบว่าตอนอายุ สิบสอง สิบสามอะจะลากพ่อแม่เข้า GameStop เพราะว่าร้านนั้นมันมีความ magical มากๆ มันเป็นความแบบว่า โอ้เกมมันสุดลูกหูลูกตา มีของเล่นขาย คือมันเป็นความสุขอะแค่เหมือนกับได้เอ่อเอ่อเข้า GameStop ก็มีความสุขแล้วเหมือนกับที่มึงเข้า Apple Store เหมือนกับที่มึงเข้า Best Buy แต่ว่าตอนนี้ GameStop กำลังจะตายครับ ไอ้พวก Hedge Fund Manager ก็เล็งเห็นแล้วว่าเจ๊งแน่นอน ก็เลย short ไว้ short คืออะไร short ก็คือการพนันว่าแทงว่ามันจะเจ๊ง ยิ่งราคาหุ้นตกเท่าไหร่ กูยิ่งรวย แต่พอดีมันมีไอ้ Wall Street Bet เนี่ยมันเริ่ม effort มาปีกว่าๆนะครับว่า เฮ้ยทุกคนมันมีคน short GameStop ไว้ว่ะ ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันซื้อพวกนั้นแม่งเจ๊งเลยนะเว้ย แล้วเราจะรวย รวยรวยรวยเป็นตัวตั้งตัวตีก็แบบว่าออกมา analysis ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราซื้ออย่างนี้นะเขาก็โพสต์ว่าเนี่ยผมซื้อ แล้วก็โพสต์ว่า stat ทุกเดือน พอเริ่มซื้อ พอเริ่มมีคนเอาด้วย Wall Street Bet มันเป็น subreddit ของคน YOLO อยู่แล้ว คือคนแบบว่าว่าเอาลงตังค์หนักๆ รอบเดียวรวย ถ้าเกิดไม่รวยก็เจ๊งไปเลย อ่ะก็อ่ะก็ลง คนก็ลง deep fucking value เออ ทุกคนก็เริ่มซื้อมาซื้อ ทีนี้ประกอบกับตอนนั้น GameStop เปลี่ยนเอา Reggie มาด้วยนะครับ ก็คือ Reggie เป็น ซี อี โอ Nintendo ออกจาก Nintendo มาเป็น ซี อี โอ GameStop ราคาหุ้นมันก็กระเตื้องขึ้นมานิดนึงเว้ยแบบเฮ้ยเชิดเถอะหรือว่าจะเป็น จริงๆแล้วราคาหุ้น GameStop ไม่ควรจะขึ้นมากกว่านี้แล้ว รูปแบบธุรกิจของบริษัทเนี่ยมันเจ๊งแน่นอนไอ้เหี้ยมันไม่มีทางราคาหุ้นมันจะขึ้นเกินนี้แน่นอน ซึ่งไอ้ hedge fund manager ไม่คำนวณถูกนะ เพียงแต่ว่า Wall Street Bet บอกว่าเราจะต้องซื้อ เพราะว่าเป็นการหักหลังให้พวกนายทุน สอง ก็คือเพื่อเป็นการ save ร้านเกมที่เรารักในอดีตของเราความทรงจำสวยงาม ไม่ให้เอ่อ GameStop เจ๊งไปในที่สุด เพราะว่าการทำ short แบบนี้เนี่ยนะครับ คือมันเป็นอย่างนี้ว่ะ กูว่ามึงเจ๊งแน่นอน กูจะรอดูมึงเจ๊ง กูก็ short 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 ยิ่งมีข่าวออกมาว่า hedge fund หลายๆเอ่อหลาย ๆ เจ้า short ไอ้บริษัทนี้ ไอ้บริษัทนี้ราคาหุ้นก็ยิ่งตก เพราะว่ามันเป็นข่าวแย่ มันเป็นแบบกงกรรมกงเกวียนเว้ย แล้วก็สุดท้ายก็จะเจ๊งล้มละลายไปในที่สุด แล้วไอ้พวกที่นั่นก็รวยในขณะที่บริษัทนี้เจ๊ง อีลอนมัสก์เกลียดการ short sell มาก ด้วยด้วยเหตุนี้เพราะเทสลาก็โดน short sell เหมือนกัน Wall Street Bets ก็แบบว่าเออเฮ้ยเอาด้วยเว้ยเอาเลยเว้ยกูจะเอากูจะเอาก็ค่อยๆซื้อซื้อซื้อราคาหุ้นแม่งเริ่มกระเตื้องไอ้เหี้ยจากสี่เหรียญแม่งเริ่มขึ้นเป็นสิบสี่เหรียญขึ้นเป็นสามสิบเหรียญเฮ้ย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 ราคาหุ้นแม่งพุ่งทะยานเข้าใจไหมว่าคนที่ถือคนที่ short sell ไว้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสได้เงิน infinite โอกาสเสียเงินก็ infinite เหมือนกัน ยิ่งราคาหุ้นสูงขึ้นไปเท่าไหร่ มึงยิ่งเสียเงินหนักขึ้นเรื่อยๆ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 เอ่อพวก hedge fund หลายๆอย่างเนี่ยมันจะต้องมี correct threshold ก็คือจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดเสียเงินเท่านี้แล้วต้อง cut loss ต้องยอมต้องยอมออกไอ้พวกเทียนี้ก็ดูแล้ว อ๋อ ถ้าเกิดว่าราคานี้มันจะออก เราก็ซื้อซื้ออย่างเดียวซื้อแล้วไม่ขาย พอซื้อแล้วไม่ขายราคาก็ขึ้น ราคาขึ้นพอถึงจุดที่มันจะต้องที่มันจะต้องออกแล้วอ่ะไอ้พวก hedge fund เนี่ยมันก็จะต้องขาย position มันทิ้ง ต้องอธิบาย short ก่อน short ก่อนนะครับ มันเป็นความสันขวานมากเว้ย เป็นระบบที่ผมคิดว่าแม่งเป็นแบบอะไรที่ เฮ้ยแม่งตลกดีว่ะ ผมซื้อสัญญาที่จะขายหุ้นในราคาเท่านี้ สมมุติว่าตอนนี้หุ้นราคา สิบ บาท ผมซื้อสัญญาที่จะขายหุ้นในราคา แปด บาท ทุกคนก็แบบว่า อ้าว มึงซื้อสัญญา มึงโง่ปะเนี่ย มึงซื้อสัญญาว่าหุ้นจะราคา แปด บาท ตอนนี้ราคา สิบ บาท ใครจะไปซื้อมึงอะถ้าเกิดราคาหุ้นมันขึ้นเป็นร้อยบาท ก็ไม่มีใครซื้อมึง มึงก็เจ๊ง แต่ถ้าเกิดราคาหุ้นมันตกไป สอง บาท มึงมีสิทธิ์ที่จะขายหุ้นในราคา แปด บาท โอ้กำไรต้อง มันเป็นการซื้อสิทธิ์ในการขายหุ้น แต่ตัวเองไม่มีหุ้นนะ ซื้อสิทธิ์ที่จะขายหุ้นในราคาแบบ สอง เหรียญอะไรเงี้ย แล้วราคาหุ้นแม่ง shoot ไปนู่น สามร้อย เหรียญ มันก็จำเป็นที่จะต้องขายสัญญาเนี่ยทิ้ง แต่จะขายสัญญานี้ทิ้งก็หมายความว่าคุณจะต้องไปซื้อหุ้นมาขายจะต้อง execute order ก็คือไปซื้อหุ้นมาขาย ก็คือสัญญากูขาย สอง เหรียญ มึงจะต้องไปซื้อหุ้นราคา สามร้อย เหรียญมาขาย สอง เหรียญ โอ้โห เย็ดโดแตก ไอ้พวก Wall Street Bets เนี่ยก็บอกว่าไม่ขาย กูไม่ขาย กูโฮ Diamond Hand ทุกคน Diamond Hand คือมึงจับแน่นๆ ไม่ขาย ไม่ขาย ราคาแม่งก็ดีดเพราะของมันไม่มีขาย โห ราคาแม่งโหแม่งก็ยิ่งขาดทุนหนักขึ้นไปอีก แล้วไม่ขายคืออะไร มีคนซื้อเพิ่มแข่งกับมึงอีก ราคาแม่งก็ไปนู่น to the moon สุดท้ายก็คือมันเป็นเป็นข้อกำหนดของ hedge fund ว่ากูต้องออกก็ต้องหาหุ้นมาขาย ราคาหุ้นก็กระฉูด พวกนี้ก็รวยกันไป พวกที่รวยเนี่ยไม่ใช่รวยจากราคาหุ้นเท่านั้น รวยจากการ bet การแทงด้วยว่าราคาหุ้นมันจะขึ้น มันจะมี put กับ call ใช่ไหมครับ มีแทงด้านลดกับแทงด้านเพิ่ม ไอ้พวกนี้ก็แทงด้านเพิ่มไปด้วย แล้วยิ่งแทงด้านเพิ่มอ่ะสมมติว่าผมแทงไว้ที่ผมจะขายหุ้น GameStop ที่ราคา สามร้อย ตอนนี้หุ้นราคา สองร้อย อยู่ดีหุ้นแม่งขึ้นไปราคา สี่ร้อย ไอ้เหี้ยสัญญา สัญญานั้นไม่มีมูลค่าขึ้นมาแบบยับยุยี่เอ่อ deep fucking value ตอนนี้ก็เท่าไหร่อะลงทุนลงทุน ห้าหมื่น ตอนนี้มีเงิน สี่สิบแปด ล้านเรื่องไง <laughs> คือเย็ดแม่พอมันถึงจุดที่ทุกลงข่าวปั๊บเนี่ยนะครับ ทุกคนแบบแบบพวกมึงเนี่ยก็จะแบบว่า เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ GameStop ว่ะไอ้เหี้ยกูต้องเข้าด้วยแล้ว เหมือนบิตคอยเลย คนก็โหลดโรบินฮูดมาซื้อซื้อหุ้น แข่งกับไอ้เหี้ย hedge fund ที่ก็ต้องซื้อหุ้นไปขาย position เหมือนกัน แย่งกันซื้อราคาแม่งก็ยิ่งขึ้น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 อีกสามร้อยสี่ร้อยขึ้นไปตอนตอนแรกมันราคาสี่เหรียญไอ้เหี้ยคือมันขึ้นมาแบบร้อยเท่าฮัลโหลโรบินฮูด ที่เป็นแอปที่กูใช้ด้วยเนี่ย ก็บอกว่า พวกมึงหยุด กูไม่ให้มึงซื้อขาย GameStop อีกแล้ว เฮ้ย กูไม่ให้มึงซื้อ GameStop อีกแล้ว กูให้มึงขายอย่างเดียว อ้าว ทุกคนก็แบบ what the fuck แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ให้กูซื้อ ก็คือกูซื้อแข่งกับ hedge fund ไม่ได้ ให้กูขายอย่างเดียว ถ้าเกิดว่ากูขายเนี่ย ก็คือ hedge fund ซื้อไป แล้วราคาหุ้นก็จะลงพรึบอ่า เป็นการ save hedge fund เฮ้ย พวกมึงคุยกันเหรอวะ เฮ้ย พวกมึงปกป้องพวกเดียวกันเองเหรอวะ ประชาชนเป็นผู้เขาเรียกว่า retail retail investor ก็คือแบบเป็นคนแบบกูกับมึงเนี่ยลงทุนทีละแบบหมื่นสองหมื่นไม่เยอะ ประชาชน retail investor จะเอาคืน Wall Street แต่มึงปกป้อง Wall Street อย่างนั้นเหรอ ก็มีหลักฐานออกมาว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคุยกันกับกับกับ fund นะครับว่าเฮ้ยช่วยกูหน่อยอะไรเงี้ย Wall Street ก็ปิดการซื้อขาย หุ้นที่มีปัญหาทั้งหลาย GameStop เดี๋ยวนี้มันลามไปหุ้น BlackBerry มันลามไปหุ้น Nokia นะครับ ก็ปิดการขายแล้วทุกคนก็เดือดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการซื้อขายจาก Retail Investor เนี่ยมาจาก Robinhood เพราะมันง่าย คือแบบมึงโหลดแอปเพื่อมึงซื้อหุ้นได้เลย ถ้าเกิดว่ามึงจะซื้อหุ้นด้วยวิธีปกติคือมึงต้องไปแบบโบรกเกอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดซื้อผ่านโบรกเกอร์ยังซื้อได้ ถ้าเกิดว่าซื้อผ่าน Robinhood ซื้อไม่ได้ คนใน subreddit มันมีเป็นล้านอ่ะ คือกำลังซื้อมันมีเยอะ ถ้าเกิดตัดพวกนี้ออกไปได้อ่ะ ราคาหุ้นมันก็จะหล่นไป ทุกคนก็เลยโกรธ แล้วก็ฟ้องโรบินฮูดกันเรียบร้อย แต่ทีนี้มันไปทั่วโลกแล้วดิ มันเป็นมันเป็น global phenomena ก็คือไอ้เหี้ยอยู่รัสเซียก็ซื้อ อยู่อินเดียก็ซื้อ อยู่เกาหลีก็ซื้อ แม่งซื้อกันทุกคนเลย อเมริกันไม่ต้องห่วง นายซื้อไม่ได้ เราซื้อเองเย็ดแม่ <laughs> ราคาขึ้นไปอีก แล้วตอนนี้ก็คือคนที่อยากจะซื้อ GameStop ก็ต้องไปลงทะเบียนลงทะเบียนซื้อขายกับโบรกเกอร์เว้ย แล้วก็มีแอปแบบทางเลือกที่ไม่ใช่โรบินฮูดก็เริ่มขึ้นมาแล้ว ทุกคนก็พยายามหาซื้อ GameStop ทีนี้พอ Wall Street Bet มันมีกำลังคน ตอนนี้มันไป สี่ห้า ล้านคนแล้วอะถ้าเกิดว่า สี่ห้า ล้านคนเนี่ยซื้อหุ้นตัวเดียวกันเนี่ย หุ้นตัวนั้นราคากระฉูดเลยนะครับ ผมคิดว่าต่อไปจากนี้เนี่ย Wall Street Bet มีอำนาจมากเกินไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไง มันซื้อหุ้นมีมกันอะเข้าใจป่ะ มันซื้อหุ้นมีมกันแบบซื้อหุ้นโรงหนัง เอ เอ็ม ซี เพราะว่าจะเจ๊งก็ซื้อ ซื้อหุ้น BlackBerry ซื้อหุ้นโนเกียคือแบบมึงซื้อหุ้นมีมกันไหนไอ้เหี้ย แล้วมันก็แบบเราไปอยู่ดีหุ้น BlackBerry ก็จะขึ้นปรืด ทั้งๆที่มูลค่าบริษัทจริงๆมันมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย ผมไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงกันนะ เออทุกคนอยากจะขึ้นรถไฟทุกคนก็ลองไปเทรดดูนะครับ แต่ปัญหาคือต้องระวังตัวกันด้วยนะครับ เพราะว่าพอมันขึ้นไปสูงขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณออกไม่ทันเนี่ยคุณบึ้มนะ รวยเร็วก็จนเร็วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณซื้อออปชั่น ซื้อหุ้นเนี่ยจะรวยจะขาดทุนเท่าไหร่ออปชั่นมันเป็น exponent ความสูญเสียหรือว่าความได้ถ้าได้ก็ได้เยอะกว่ามากๆ ผมเองไม่เข้าผมเองไม่ออกผมคือ GameStop ตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเอ้ยสตีเวนบอกว่ากูมีอยู่สองหุ้น กูจะเก็บไว้ให้ลูก เป็นเขาเรียกว่า historical artifact เป็นเป็นเป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์นะว่าผู้คนร่วมหัวกันทำให้ Wall Street ล้มได้ ทีนี้มันก็มีเรื่องของ คนขึ้นมาคุยอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวก Wall Street มันก็ทำอย่างนี้กันหมด หมายถึงว่าไปรุมซื้อหุ้นอะไรบางอย่างปั่นแล้วก็ pump and dump นะปั่นแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งขาดทุนแล้วก็ให้เจ๊งไป มึงไปทำให้บริษัทนั้นเจ๊งบริษัทนี้เจ๊งแต่พวกมึงก็กินเหล้ากินเบียร์กันโอ้บอกไอ้ด่าเขาไอ้โง่คราวนี้เจอมวลมหาประชาชนเอาคืนบ้างร้องเป็นหมา นะไปหารัฐบาลบอกว่าโอ้ต้องควบคุมกฎหมายโอ้ ตอน สองพันแปดพวกมึงไม่เห็นร้องอย่างนี้ตอน สองพันแปด ที่พวกมึงเอาตังไปทำเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ยับยุยี่ แล้วคนที่รับผลกระทบคือประชาชนมวลมหาประชาชนเอาเอาเงินภาษีไปจ่ายพวกมึงมึงไม่ร้องอย่างนี้ไม่มีใครเข้าคุกตอนนี้จะกูเอาคืนพวกมึงบ้างทำแบบเดียวกันเลยมึงจะร้องก็เป็นประมาณนี้ผู้คนก็เลยโกรธ คือแม่งเป็นที่แบบว่าไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแม่งก็รวมหัวกันบอกว่า กูเห็นด้วยคือแบบกูเห็น เอ โอ ซี อ่ะอเล็กซานเดรียคอร์เตสอะทวีตแบบว่าเฮ้ยโรบินฮูดมึงจะต้องให้ผู้คนไอ้นี่ดิวะพวกมึงจะมาร้องได้ยังไง เอ โอ ซี ออกมาทวีตไอ้เหี้ยเท็ดครูซแม่งมาทวีต retweet บอกว่าเห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็ดแม่กูแบบ เท็ดครูซเนี่ยนะเห็นด้วยกับ เอ โอ ซี นี่มันเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้เท็ดครูซนี่แบบสนับสนุนทรัมป์จ๋าแบบว่าเป็นแบบ คือคนเราฝั่งคนละขั้วเวลามันด่ากันตลอดแต่ทุกคนแม่งแบบ fully agree กับเรื่องนี้ว่าต้องให้ประชาชนเทรดขนลุกเลยขนลุกเลยโอ้โห มึงทำให้คนสองฝั่ง มาแบบว่า รวมพลังกันได้นี่ไม่ไม่ธรรมดาฮะโรบินฮูดผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงแต่ผมคิดว่ามันจบอาทิตย์หน้า <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจบยังไงแต่มันจบแน่อาทิตย์หน้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปนานกว่านี้เนี่ยแตกคืออย่างนี้พวก Wall Street เนี่ยเขาก็พูดมาว่าอ๋อเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกกูรวยพวก corporation รวยเนี่ยรายได้ที่พวกบริษัทใหญ่ๆรวยเนี่ยมันก็จะ trickle down ก็คือเอาไปจ่ายพวกพนักงานกลับเข้าสู่ economy ใช่ไหมครับแต่ว่า data ที่ออกมาเนี่ยมันบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะพอพวกพวกพวกมึงรวยพวกพวกมึงเอาเงินไปทำ stock buyback ซื้อหุ้นคืนราคาหุ้นพวกมึงขึ้นแล้วมึงก็รวยขึ้นรวยขึ้นไม่มีการจ้างงานเพิ่มบางที lay off ด้วยซ้ำพวกใน Wall Street Bet ก็บอกว่าไม่เป็นไร พวกกูแค่มาซื้อหุ้นเอามีมอยู่ดีๆกูก็รวยรวยเสร็จปุ๊บกูก็เอาเงินไปปลดหนี้เอาไปปลดหนี้พวกหนี้การศึกษากยศกูเอาไปซื้อรถกูเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยเช่าบ้านผ่อนเงินเงินเนี่ยแม่งกลับเข้าสู่ economy ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากูต้องใช้ต้องกินต้องใช้เป็นเงินที่พอเข้ามาหากูปุ๊บกูก็ออกทันทีกลับสู่ economy ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไงล่ะ trickle down economy ที่พวกมึงพูดกันไงกูรวยกูรวย เฮ้ยแม่งรวยจริงว่ะคนแม่งเป็นแบบเศรษฐีเงินล้านกันข้ามคืนเลยคือแบบบางคนเป็นเด็กจบใหม่อ่ะแม่งมีเงินอยู่แบบ สองพัน เหรียญนะไอ้เหี้ยแม่งลงทุนซื้อ option GameStop ซื้อไปซื้อมาเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีมีเงินล้านจ่ายหนี้ดีครับเดี๋ยวนี้พวกมึงมาด่ากูโง่เหรอไอ้ควายอะไรเงี้ยมันก็เป็นการ fight กันระหว่าง The People กับ Wall Street นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเออน่าสนใจดีว่ะทีพวกมึงหัวกันปั๊มราคาหุ้นนั่นนู่นนี่กูบ่นกูมีสิทธิ์พูดอะไรไหมไม่มีเจอพวกกูรวมพลังกันส่วนเรื่องของตัวตัวโบรกเกอร์ที่ เทรดให้เนี่ยอย่าง Robinhood เนี่ยมันก็มีปัญหานะ เพราะว่าการที่เข้ามาแทรกแซงแบบนี้มันก็เป็น market manipulation หรือเปล่าในการแทรกแซงตลาด แต่ก็ดีครับทำให้คนตื่นตัวเรื่องการลงทุนกัน การลงทุนเป็นเรื่องที่ดีนะ <laughs> ใน Twitter ก็บอกว่าคนรวยๆอ่ะแม่งจะชอบให้พวกคนจนทำไมมึงไม่เอาเงินไปลงทุนวะมันจะได้งอกเงยไง สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์มึงมีเงินมึงก็เอาไปลงทุนดินะครับในขณะที่คนจนแม่งมองแบบว่าไอ้เหี้ยเอาเงินไหนไปลงทุน เดือนชนเดือนไอ้สัตว์คือหนี้ก็มีไม่มีเงินให้กูลงทุนแล้ว แต่รอบนี้คนจนๆเอาเงินไปลงทุน ซื้อสต็อก GameStop คนรวยแม่งอ้าปากค้างอ๋อ Pikachu face อ๋อ wait no <laughs> no หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อันนี้คือเรื่องของของของ GameStop มันเป็นมันเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ใครเรียนไฟแนนซ์ต่อจากต่อจากนี้ก็ต้องได้เรียนในหนังสือนะครับ คุณก็จะต้องไปทำการบ้านมาว่าทำไมสาเหตุเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมนายอาร์มไม่ซื้อ ก็นั่นแหละดิยังคุยกับไอ้สตีเวนอยู่เลยแบบตอนที่มึงทักกูมาตอนนั้นทำไมกูไม่ซื้อวะ <laughs>